ใช้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
พี่เปิ้ลใช้ Cobra ใช่ไหม
มันจะเห็นมันจะเห็นจอ
เป็นใช้หมวกคอบบ้า
จอประเมินผลเลยแบบ
ยังใช้อยู่ไหมใช้อยู่ มันมีอยู่กี่ใบเอง
เนี่ยเป๊ปอธิบายให้น้องฟังว่า อันเนี้ย
อ๋อ
อ่า ดีนานฟังเลย
หมวกหมวกเป็นหมวกติดศูนย์เล็ง คือพี่จะสามารถสามารถมองออกไปนอกเครื่องก็จะมีเป้าขึ้น ก็ยิงได้ ปกติถ้าในยุคยุคหนึ่งอ่ะ เราจะยิงแค่หน้าเครื่องใช่ป่ะ
ใช่
แต่ว่าหมวกใหม่อันเนี้ย เราสามารถหันออกไปแล้วก็
เราจะล็อกด้วยสายตาของเรา
อือหือ
พี่ก็มองไหนก็จะล็อก
ตามหมวกเนี่ย
พอยิงแล้วจรวดมันจะเลี้ยวไปเอง
ใช่
จรวดก็เลี้ยวตามไปเลยจรวด
โอ
เรามองแค่ไห้นจรวดก็ตามเราเนี่ยจะมีข้างหน้าเป็นเซ็นเซอร์
ย
อันนี้มันจะเป็นกล้องด้านล่าง
รีบรีบ รีบโตเร็วๆนะ
นี่เห็นไหมมีกล้องอยู่
อ่า มันจะฉายข้อมูลออกมาตรงข้างใน
อืม close close up เลย
ลองติดให้น้องดู
เอออ่ะลอง
เนี่ย ของจริงมันจะเป็นอย่างนี้
เหมือนหนังวาย
เล็ก
ฮะ
เนี่ยลูกพี่โตรู้ไหม
อะไรพี่ ใช่กี้เพิ่งคุยเมื่อกี้โห นี่ ยันรุ่นพ่อยันรุ่นลูกเลย ดีแล้วพี่โตสบายแล้ว ลูกแบบเก่งด้วย
อันนี้คนเดียวกับ
เป็นโบส
เป็นฝูงเดียวกันแต่คนละคน
แต่ว่าหมวกเหมือนกัน
เหมือนกัน
JHMC
จอยเฮลเมตไวไซ
Joy Helmet
เอ่อ Joint Helmet Clearing
Night
ไปแล้วนะป้าเล็ก
System ครับ
อ๋อ ใจ
สอบกันหมดไปเนี่ย
สอบครับสอบ
สอบไปยังปีนี้มาสอบ สอบเนี่ยนะ
สอบอะไรอะสอบเป็นฐานอากาศเหรอ อ๋อ สอบเป็นฐานอ้าวที่ที่สอบห้องเรียนในเรือเหรอ ในเรืออากาศเหรอหรือว่าเลยไปแล้ว
สอบไปยังครับ
อ๋อ ปีหน้ากับปีหน้า อ๋อ
มสาม สอบมสี่
ไม่แล้วดูพอดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นไง ยิ่งอยากเป็นไหมหรือว่ายังไงเหรอ
แรงบันดาลใจ
อ๋อ ดีเลยดีเลยค่ะไว้เจอกันนะ ถ้าป้า ป้ายังอยู่นะ
ขอเชิญภรรยาพี่ไก่ภาพหนึ่งครับ
ไหนดูแล้วใครอยากเป็นบ้าง
ที่รักขาเหยื่อ
น้องไหนใครใครดูแล้วใคร ใครดูแล้วอยากเป็นทหารบ้างหรือกลัว ใครมีใครอยากเป็นบ้างไม่มีใครเลย จะถามท่าหน่อย